สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันอังคารที่ สอง มกราคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจ กดติดตาม และแชร์ให้นุ้ยค่ะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ เมื่อวานนี้นุ้ยไม่ได้ทำคลิป วันนี้นุ้ยก็เลยขอสวัสดีปีใหม่กับทุกคน และขอให้ทุกคนมีความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สำเร็จสมความปรารถนาค่ะ และก็ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยนะคะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ เช้านี้ลมหนาวกำลังปานกลางก็ยังคงปกคลุมตอนบน ภาคเหนือก็ยังมีอากาศหนาวเย็นกว่าภาคอื่นๆค่ะ เพราะว่าได้ลมตะวันตกพัดผ่าน ส่วนภาคอื่นๆในตอนเช้าก็จะมีอากาศเย็นๆค่ะ ในตอนบ่ายก็แดดแรง และลมหนาวกำลังปานกลางอีกระลอกก็จะลงมาเสริมในค่ำคืนนี้ค่ะ ทำให้ตั้งแต่พรุ่งนี้อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา กับมีลมแรงค่ะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมประเทศไทยตอนบน ขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนพัดปกคลุมภาคเหนือ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก มีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า บริเวณยอดดอยของภาคเหนือ มีอากาศหนาวถึงหนาวจัด มีน้ำค้างแข็งบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบ องศาเซลเซียส ส่วนยอดภูของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ค่ะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุม ทำให้ทางตอนล่างของภาค ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีกำลังปานกลาง บริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ส่วนอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก ในวันนี้ค่ะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัด ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี นราธิวาส พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะ และก็ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณภาคใต้ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ และตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันค่ะ ในช่วงวันที่ สาม ถึงวันที่ เจ็ด มกราคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น กำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากจีนค่ะ จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย และทะเลจีนใต้ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส กับมีลมแรงค่ะ ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยค่ะ และสำหรับภาคใต้ในวันที่ สาม มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ สี่ ถึงวันที่ เจ็ด มกราคม มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น โดยบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ส่วนอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณภาคใต้ตอนล่าง ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ สี่ถึงเจ็ด มกราคมค่ะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย